สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้เลขน้องแมวนะคะ ฮานอยนะคะรกแมวนำโชคค่ะ รกแมวนำโชคนะคะ เลขน้องแมวให้มาก็จะเป็นฮานอยพิเศษนะคะ ฮานอยพิเศษ และฮานอยธรรมดาค่ะ นะคะเลขน้องแมวนะคะขอให้ได้ขอให้โดนกันนะคะวันนี้ เมื่อวานก็ไปแล้วนะคะไม่รู้วันนี้จะมาอีกหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะเลขน้องแมวนะคะให้มาตามนี้เลยให้4ตัวนะคะ จับกันเอานะคะ ถ้าศูนย์มาก็ใส่ศูนย์ไปเลยนะคะ ถ้าศูนย์มาก็ใส่ศูนย์นะคะ พอได้ไหมคะก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ63 62 64ค่ะ32 34นะคะแล้วก็24ค่ะ นะ ถ้าศูนย์มาก็60 30 20 40นะคะ ก็กลับหัวก็เป็น90นะคะ ตัวนี้ก็กลับหัวนะคะเป็น93 92 94ก็ประมาณนี้นะคะ เลขที่จะกลับหัวมานะคะ นะ ตัวนี้เลขตรงๆเลยที่น้องให้มา ก็ตัวนี้ก็จะกลับหัวให้นะคะแล้วก็เลขแปรผันนะคะ เลขแปรผันที่ว่าถ้าศูนย์มา แล้วก็กลับหัวให้นะคะ ตัวนี้กลับหัวให้นะคะ ก็จะเป็นหลายชุดขึ้นมานะคะ ก็จะเยอะขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะเลขน้องแมวนะคะวันนี้วันที่31นะคะเดือน3ปี64นะคะ ก็เมื่อวานก็เต็มๆไปเลยนะคะ649ค่ะมันออก49นะคะ ออกล่างฮานอยธรรมดาค่ะ49นะคะ วันนี้ขอให้ได้ขอให้โดนอีกวันนะคะแนวทางตัวเลขของน้องแมวฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดาจัดไปนะคะ ซื้อตัวไหนขอให้ได้ซื้อตัวไหนขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดนะคะทุกๆคนบ๊ายบาย